เป็นพระหล่อโบราณอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ก็เป็นหนุมานหล่อโบราณพิมพ์หน้าหนังสือจม พิมพ์หน้าหนังสือจมเนี่ยจะสร้างพร้อมกับ หนุมานหล่อโบราณพิมพ์หน้าหนังสือนูนนะครับหนุมานหล่อโบราณพิมพ์หน้าหนังสือจม ตนนี้นะครับ ตามซอกเนี่ยเขาจะมีน้ำทองนะครับ อยู่ตามซอกเลยนะครับนะฮะ ถือว่าพบเจอได้น้อยมากเลยนะครับ นะฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ก็จะเห็น ร่องรอยตะเข็บนะครับ เกิดจากการ ประกบของ แม่พิมพ์นะครับ นะความเป็นคลาสสิกความเป็น มนต์เสน่ห์ของพระหล่อนะครับ ซึ่งองค์นี้
โอ้
สามารถบรรยาย รายละเอียดหรือความเป็นคลาสสิกมนต์เสน่ห์ในตัวได้เลยนะครับ นี่นะฮะตัวนี้ก็กริ่งดังกังวานนะครับ กริ่งก็ดังกังวาน ผมแนะนำตนนี้เลยนะครับ คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็ขึ้นคอนี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับ สวยดีนะครับ สวยดีมีมนต์เสน่ห์ดีนะครับสำหรับหนุมานหล่อโบราณพิมพ์หน้าหนังสือจมตนนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับตนนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะ และเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากจะ บูชานะครับ ทักมาที่ผมได้เลยนะครับ ตามข้อความด้านล่างที่ขึ้นไว้ให้แล้วนี่นะครับ ผมรับประกันพระแท้รับประกันผิวเดิมให้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆ โอเคครับ สวัสดีครับ